วัดดอนซิงซู้ วัดดอนซิงซู้เป็นวัดที่อยู่เป็นเกาะอยู่กลางแม่น้ำโขง ซื้อตั๋วลงเรือข้ามไปวัด125,000นี่เราได้ไปซื้อบายสีชุดเล็กมานะครับ ชุดละ10,000สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตฮีว่างอีกแล้วนะครับ แล้วนี่คือเวียงจันทน์ลาว Day 4 วันนี้เป็นวันที่ 4 นะครับ ที่เวียงจันทน์แล้วนี่ก็ตอนเที่ยงแล้วนะ ออกมาจากโรงแรมแล้ว
ใกล้ธรณีและประภา
แล้วก็กำลังจะไปต่อนะครับ ไปไหนนะ ไปแลนด์มาร์ค
ไปวัดดอนซิงซู่
วัดศรีเมือง วัดดอนซิงซู้ วัดดอนซิงซู้เป็นวัดที่อยู่เป็นเกาะอยู่กลางแม่น้ำโขง
ครับผม
ต้องนั่งเรือข้ามไปไปไหว้หลวงปู่ศรีสุทโธ เหมือนที่เราเคยไปมูหลวงปู่ศรีสุทโธที่สุวรรณภูมิอ่ะ ที่นี่ก็มี แต่ที่นี่น่าจะแบบปังกว่า เดี๋ยวจะไปขอ
มีมานานแล้วแต่คนไม่ค่อยแบบ
คนไม่ค่อยรู้ใช่ไหมที่เนี่ย นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยไปหรอก
เราไม่เขาเริ่มไปเยอะคนไทยยังไม่รู้ถ้าคนไทยไม่รู้
คนไทย คนไทยยังไม่ค่อยรู้ คนไทยรู้ก็คือ
เยอะแน่นอน
เต็มแน่นอน เนี่ยแหละคนไทยจะรู้แล้วพอดูคลิปนี้ เพราะว่าช่องชีวิตฮีว่างอ่ะ คน
คนไทยห้าคน
ดูเยอะมาก เป็นคนไทย5คนที่เหลือไนจีเรีย
ล่มด้านหลังค่ะ
มองอะไรอ่ะ
เปล่ายุ
นี่เสียงมึงเปล่ามากเลยดอก นี่ทุกคนถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปข้ามเรือไป ไหว้หลวงปู่ศรีสุทโธกันนะ แล้วตรงตอนนี้ข้างนอกแดดออกแรงมากแต่ฝนตกงงไหม งงนะ ไปทุกคนถึงแล้วครับ ลุไปไหว้ วัดที่อยู่กลางแม่น้ำโขง เป็นเกาะกลางแม่น้ำโขงนะ ไปไหว้พญานาคกัน หลวงปู่ศรีสุทโธนะจ๊ะ เราต้องซื้อใบสีไหม
ซื้อที่นั่นก็ได้
125,000
120,000
120,000
125,000
อืม ไว้ แบบซื้อไปกลับ
ใช่ อ่านไปด้วย อ่ะ ยั่วก่อนเนาะเดี๋ยวจด
เดี๋ยวจดเลย
เท่าไหร่นะ
นี่ ซื้อตั๋วลงเรือข้ามไปวัด
ไปกลับ
ตัวไปกลับ
125,000ตั๋วไปกลับ125,000 125,000ก็120,000กีบ 120,000กีบตกคนละ125,000ตกคนละ 25,000กีบ 25,000ก็คงคนละประมาณ 25,000ก็คนละประมาณ50กว่าบาทตัวเรือไปกลับ นี่คิดเลขเร็ว เดี๋ยวพาไปข้ามเรือกันนะจ๊ะ แพแล้วเดี๋ยวเราจะข้ามเรือเดี๋ยวเราจะเข้าแพไปแล้วก็ข้ามเรือกันนะ นี่เรือมาแล้วไปเร็วไปกันครับ เอีย มันจ้าเอ๋ค่อยเด้อ
นะแต่ดวงแบบดวงจะเจออะ แต่เขาก็เที่ยวทุกคืนเลยเนาะ
ฟังเลยเหรอ
เรือออกแล้วครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ฝั่งนู้นนะที่ตรงเกาะกลางไปไหว้หลวงปู่ศรีสุโธนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ถึงฝั่งกันแล้วครับเดี๋ยวเราจะข้ามขึ้นไปบนวัดกันนะครับนี่ถึงแล้วนะวัดมาไหว้หลวงปู่ศรีสุโธนะทุกคนจะบอกว่าอยากไหว้มากเพราะว่าเราอะแอบศรัทธานะจริงๆเราไปมาหลายที่มากที่แบบ ที่เขามีพญานาคนะหลวงปู่ศรีสุโธนี่ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่แบบเราไหว้บ่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะพาขึ้นจากเรือไปนะครับแล้วเดี๋ยวขึ้นไปเจอกันในวัดนะครับ มาเราใช้เวลาข้ามเรือมาประมาณ15นาทีนะจากฝั่งนู้นมาที่เกาะกลางฝั่งนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเดินขึ้นไปที่วัดกันนะครับเดี๋ยวจะไปสักการะองค์ปู่ ศรีสุโธกันนะทุกคน วัดพญานาคดอนสิงสู
ชิงชูถ้าแปลเป็นไทยก็เหมือนชิงชู
ชิงชู ชิงชู อ๋อชิงชูสิงชู
ชิงชูกันอ่ะชิงกันอ่ะ
ชิงชูกันเป็นพญานาคชิงชูกันเหรอ
มัน ไม่ชื่อเกาะตรงนี้
อ๋อ
ดอนก็เหมือนเกาะ
นี่จะให้ดูชื่อ
ดอนก็ แปลว่าตำนานความรักแหละดอนชิงชู แล้วก็ป่าไผ่
อ๋อ ดอนก็คือ
เกาะ
เกาะ ดอนก็คือเกาะ
ชื่อ ดอนชิงชูก็แปลว่าชื่อเกาะชิงชู
เกาะชิงชูดอนคือเกาะดอนชิงชูก็คือเกาะชิงชูนะ
อืม ถ้าเป็นสำเนียงลาวก็ดอนซิงซู
ดอนซิงซู
อืม
ดอนซิงซูโดยแปลว่าอะไรอ่ะ
ครับ
มีแต่คนบอกว่าโดยตลอดโดยคือครับเหรอ
โดยครับเลยค่ะ ครับเลยค่ะใช่ได้ผู้หญิงผู้ชายสุภาพ
อ๋อ อ๋อ โดย
มาม่าเราจะกินส้มตำไก่ย่างกันเนาะ
ได้ นี่เราได้ไปซื้อบายสีชุดเล็กมานะครับ ชุดละ10,000 กีบ ชุดละ10,000 กีบ แล้วก็ชุดใหญ่ที่เป็นพานก็จะ15,000 กีบนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถึงตัวที่ไหว้พระแล้วนะ ในชุดบายสีก็จะมีธูปอยู่3 ดอก มีเทียนอยู่กี่เล่มอะ3 6 6 9 10มีเทียน10 เล่มนะครับ แล้วก็ดอกดาวเรืองนะแล้วเขาห่อมาเป็นใบตองนี่สวยมาก ไหนไหว้ตรงไหนพี่ปิง แล้วอันนี้ใช้ตรงไหน ด้วย พี่ปิง ขอแบบมีสาระหน่อย วัดนี้คือโดดเด่นเรื่องอะไร
ประเด็นเรื่องพญานาค
พญานาค
เพราะวัดนี้เขาเรียกว่าวัดพญานาคเลยแต่ไม่รู้ว่า
อันนี้คือวัดพญานาค
ปู่ชื่ออะไร
อุ้ยแต่จริงๆไม่มีคนไทยเลยเนอะ2-3 วันไปที่ไหนก็จะเจอแต่คนไทยแต่ที่นี่ไม่เจอเลย
เออ ที่ <coughs> เมื่อก่อนเราเห็นไหมเสาเก่าเสาสิมมันจะใหญ่อันนี้คือเขาทำใหม่แล้ว
อ๋ออันนั้นคือเสาเก่า
เสาเก่าที่เขาเดี๋ยวจะพูดก็เดี๋ยวมันจะมา
อ๋ออันนี้คือเขาทำใหม่
ว่ายังไงอ่ะ
แมงกะศิลาแรงแต่ออกมา
อ๋อ อุ้ยพญานาคเขาก็แกะสลักจากไม้นะใช่ไหม เนี่ย
แล้วมันนั่นบอกนะไปไหว้ตรงนั้น
เดี๋ยวอันนี้ไหว้ตรงไหน
บอก
ตรงนู้นอ๋อบ่อไหว้ที่บ่อเลย เป็นรูพญานาคเหรอ อุ้ยไม่เคยเห็นนี่อ๋อนั่นไง อ๋อเป็นเหมือนบ่อน้ำเล็กๆนะเป็นรูพญานาค
ไอ้ตรงนั้น
นี่ตรงนี้คือรูพญานาคเหรอ
อืมตรงนี้แหละ
อ๋อ ตรงนี้เหรอเขาเป็นทางขึ้นทางลงเหรอ
ใช่ อืม
ขอเข้าไปดูใกล้ๆได้ไหม
นะเดี๋ยวขอแล้วครับเดี๋ยวก็ไหว้ก่อน
นี่นะ ไหว้ก่อนนะเดี๋ยวไหว้ก่อน
จุดเนี่ยเอาเนี่ยไปที่ไหว้ เอาเทียนสองเล่มนี้จุด ใต้แล้วก็จุดธูปตรงนี้แล้วก็นี่ถวายส่งตรงพาน
อ๋อจุดเทียนแค่ 2 ลูก
เนี่ยเทียนตรงเนี้ย เทียนที่จุด จับ
เอามา
เทียนเล็ก
โอเค
เข้าไป
ขอจุดธูปจุดเทียนไหว้ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวตะกี้ไหว้หลวงปู่ศรีสุโธไปละขอพรปังๆไปแล้วนะและนี่ก็คือจะพามาดูอีกหนึ่งบ่อนะครับที่เขาเชื่อกันว่าเป็นบ่อพญานาคนะนี่
อันนี้น้ำสร้างบ่อน้ำ
บ่อน้ำ
บ่อน้ำเฉยๆ
อ้าวเหรอได้แล้วพูดไปแล้วบ่อน้ำเฉยๆแล้วทำไมเขาโยนเงินลงไปกันนะ
เพราะแบบคนไม่รู้เลยก็โยนไปอันเออาแล้วก็มาเริ่มมาไหว้มาอะไรกันโอ๊ย
อ๋อ เออไหว้บ่อน้ำนะ
เขาเชื่อว่าใส่ลงไปแล้วจะได้กลับ
ก็เหมือนแบบอะไรเริ่มเอามาไหว้นู่นนี่นั่นแล้วคนก็เลยทำตามอย่างเงี้ย
เหมือนที่คนไปโยนเหรียญที่น้ำพุว่าจะได้กลับไปเที่ยวอีกเหรอ
ไม่ บ่อเงินบ่อทอง ได้กลับได้เงิน
อ๋อได้เงินกลับ
ก็ยิ
เดี๋ยวเราจะเดินไป
ฮะ
ไหว้พระในโบสถ์กันต่อนะครับที่เนี่ยพี่ปิงเขาบอกว่าโบสถ์เป็นโบสถ์สร้างขึ้นมาใหม่ทับกับโบสถ์เก่านะครับเพราะว่าโบสถ์เก่าถูกพังมันผุพังชำรุดไปแล้วเขาก็เลยสร้างโบสถ์ใหม่ทับขึ้นมานะครับ
ขยาวขยาว
นี่เดี๋ยวจะถึงโบสถ์แล้วครับ นี่ที่โบสถ์นี่นะหน้าประตูก็จะมีท้าวเวสสุวรรณยืนอยู่เฝ้าประตูโบสถ์ไว้นะครับแล้วเข้ามาก็จะ เป็นพระพุทธรูปนะครับสวยมาก
ศิลา พุทธรูปเหมือนของเหมือนเดิมเลย
อ๋อก็คือจากยุคนั้น
เออเนาะศิลาแดงเขาก็สร้างครอบมา หัวอะไรหิน
หินอันนี้คือของเก่าหมดเลยตรงนี้เนาะอันนี้ก็คือสร้างทับขึ้นมา
เห็นไหมคือเหมือนอะไร
ข้างใน
แต่เสียนั้นหายไปหมดละ ป้าค่ะ
ไป แล้วตอนนี้เราก็ได้ทำบุญที่วัดชิงชู วัดพญานาค
วัดพระนาคดอนชิงชู
ดอนชิงชู เสร็จแล้วนะครับทุกคนแล้วเราก็กำลังจะกลับไปขึ้นเรือกลับฝั่งกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ร้อนมากเหงื่อแตกแบบสุด ไม่เคยแตกแบบนี้แตกแตนอะไรแต่นะจ๊ะเดี๋ยวจะขอเดินไปขึ้นเรือแล้วนะครับไม่ไหวแล้วจริงๆร้อนมากเลย
นั่งก่อนไหมหรือว่าจะกลับเลย
กลับเลยกลับเลยพี่ขึ้นรถเถอะอยากขึ้นรถอยากขึ้นรถโอ้ยไม่ไหวแล้วอยากตากแอร์